กลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกษตร เราคือบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายวัตถุดิบทางการเกษตร ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจมา 20 กว่าปีทำให้เรามีสินค้าภายในเครือมากมาย เช่น ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำ และธาตุอาหารรองเสริม สารปรับปรุงดิน ประเภทแร่ธาตุต่างๆ สารปรับสภาพน้ำ กระสอบ และบรรจุภัณฑ์ humic acid ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานอย่างถูกต้องทุกชนิด เพราะเรามีคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ปัจจุบันเรามีบริษัทลูกในเครืออีก 8 บริษัท ซึ่งมีกลุ่มธุรกิจภายในเครือบริษัท ดังนี้ วัตถุดิบรับจ้างผลิตส่งสินค้าให้ตัวแทน ผลิตกระสอบทุกชนิด และผลิตขวดบรรจุภัณฑ์ทุกชนิด บริการธุรกิจขนส่งทำการตลาด ตรวจสอบวิจัยคุณภาพสินค้าเพื่อให้ได้มาตรฐาน ในด้านการผลิตเราผลิตสินค้าภายใต้เงื่อนไขเรื่องคุณภาพและคุณธรรม คัดสรรแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เพื่อช่วยฟื้นฟูดินให้สมบูรณ์ และยั่งยืน ภายใต้แบรนด์สินค้าในกลุ่มปุ๋ยเคมีธาตุรองเสริม และวัตถุดิบปรับปรุงดินทุกชนิด รับผลิตปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริม ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และวัตถุดิบปรับปรุงดินทุกชนิด ผลิตสินค้าประเภทปุ๋ยน้ำธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมชนิดน้ำ ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย มั่นใจในคุณภาพที่ได้มาตรฐาน รับผลิตและจัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ผลิตบรรจุภัณฑ์ รับผลิตขวดบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆครบวงจร เราเป็นผู้ผลิตกระสอบพลาสติกสานทอ ด้วยกระบวนการผลิตที่ครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบผลิตเส้นพลาสติกเพื่อนำมาทอเป็นกระสอบ จนไปถึงการพิมพ์ที่โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ เราควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนด้วยมาตรฐานสากล แฟรนไชส์ภาคภูมิกรุ๊ป กิจการร้านสะดวกซื้อผลิตภัณฑ์การเกษตรครบวงจร เรานำเข้าและส่งออกสู่อาเซียน ไปยังสปป.ลาว เวียดนาม จีน เมียนมา กัมพูชา และมาเลเซีย กลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกษตร คือบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายวัตถุดิบทางการเกษตร และมีบริษัทขนส่งสินค้าทั่วประเทศ เป็นบริษัทของเราเอง นี่คือความพร้อมด้านการผลิต และการบริการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างรวดเร็ว บริษัทของเรารับผลิตสินค้า ขายวัตถุดิบ ผลิตกระสอบ และผลิตภัณฑ์ขวด รับจ้างผลิตปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองเสริม และสารปรับปรุงดิน เรามุ่งมั่นโดย มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งในด้านการผลิตและจำหน่ายวัตถุดิบที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน กลุ่มบริษัทภาคภูมิ ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมเป็นหนึ่งในธุรกิจของเรา ในฐานะเป็นเจ้าของกิจการ